ทำงานทั้งวันจนหมดแรง แต่พอถึงเวลาเข้านอนกลับนั่งเลื่อนมือถือยันตี 2แล้วก็ไม่ได้มีธุระสำคัญอะไรหรอก แค่อยากจะขโมยเวลาคืนจากชีวิตที่เราเสียไปทั้งวันนี่แหละ นี่เขาเรียกว่า RevengeBedtimeProcrastination หรือนอนดึกเพราะอยากแก้แค้นเวลาที่เสียไป มันคือพฤติกรรมที่หลายคนเจอโดยไม่รู้ตัว ทั้งวันเราโดนงานดูดพลัง รถติดกินเวลา จนเหมือนชีวิตทั้งวันไม่ใช่ของเราเลย พอถึงตอนกลางคืน สมองมันเลยบอกว่า ขอเวลาของฉันคืนหน่อย ผลลัพธ์คือ นอนดึก เลื่อนฟีด ดูซีรีส์จนเกือบเช้า เหมือนเรากำลังลงโทษร่างกายตัวเองอยู่เงียบๆ และแน่นอนผลเสียมากมายจากการนอนดึก จะตามมาทำลายคุณโดยไม่รู้ตัว มันคือสัญญาณที่กำลังบอกว่า เราขาดการควบคุมชีวิต ถ้าวันทั้งวันมันถูกบังคับ จนไม่มีพื้นที่ให้ตัวเอง ร่างกายเลยไปแย่งเวลากลางคืนมาแทน วิธีแก้ เริ่มง่ายๆ ลองเก็บเวลาสั้นๆ ให้ตัวเองระหว่างวัน แม้แค่ 10 นาทีสำหรับพักหายใจ ตั้งกิจกรรมเล็กๆ ที่เราควบคุมได้ เช่น ฟังเพลงหรือกินขนมที่ชอบ เข้านอนแบบมี bedtime ritual ปิดจอเร็วขึ้น 15 นาทีทุกวัน จริงๆ แล้ว เราไม่ต้องแก้แค้นชีวิตด้วยการอดนอนหรอก สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือเวลาที่เป็นของเรา และเราสามารถสร้างมันได้โดยไม่ต้องทำร้ายตัวเอง ติดตาม Anne Channel เพื่อเข้าใจคนอื่น และพัฒนาตัวเองนะ